เฮ้ยมีโดเรมอนด้วยเขาเป็น
อ๋อ
partner นะ
อืม
กับใคร
กับโดเรมอน
ไอ้ที่จริงแล้วก้องเล่นเป็นเสียงโนบิตะหรือเปล่า
อ๋อ
อ่ะลองลองลอง
ที่ไม่ที่จริงผมเป็นชิซุกะ
โนบิตะเสียงไง
สวัสดีโดเรมอน ไม่ไอเนี้ยเสียงโดเรมอน
อ่ะใช่เหรอ
ใช่ โดเรมอนมันเสียงเดียวใจแอนใจแอนทำ
มีน้อย
ใจแอนทำเสียงไงครับ 우리는 먹방은 DogBro 더 시리즈입니다.
อย่าลืม
야 르 โดนเส้นเหรอครับ ขอโทษเลยครับ
สวัสดีครับชื่อก้องนะครับรับบทเป็นตุลครับ
สวัสดีครับเน็ตนะครับรับบทเป็นเพทายครับ
ยังสู้ก้องไม่ได้
เอ้ย
โอ้โห มาเดี๋ยว
เชิญ ลองดูลองดู
สวัสดีครับสกายนะครับรับบทเป็นมีนครับ
อันนี้น่ารักแล้วใช่ปะ
น่ารักไหมล่ะ
ก็น่ารักน่ารักน่ารัก โอ้ก็
ดีกว่าที่คิดจริงๆดีกว่าที่คิด
ใช่ ดีกว่าที่คาดหวังไว้มากเพราะว่าคนดูเยอะมากเลยเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับมีแฟนๆแบบว่าต่างประเทศอะไรเงี้ยแบบว่าแท็กมานะว่าแบบว่าดูแล้วแบบชอบมาก enjoy มากแล้วก็แบบมีสื่อที่แบบบราซิลลาตินอเมริกาอะไรเงี้ยครับทักมาขอสัมภาษณ์ก็รู้สึก ดีใจครับดีใจที่แบบว่ามีหลายๆคนชอบผลงานของพวกเรา
ใช่ครับ ไม่คือผมตอน
ไม่มีเลยครับไม่มีเรื่องจะเมาเลย
คือเจอ คือผมเจอวันแรกที่เข้ามาแกล้งผมเลยอ่ะ เนี่ยคนนี้เข้ามาแกล้งผมเลย
พูดดีเน็ตพูดดีพูดดีเขาเรียกว่าเล่นเล่นทำความรู้จัก
มา อ๋อโอเคใช่ก็คือเขามาแบบ
อ่า ice breaking ใช่ไหม
ไอซ์เบรกครับ
เขามาทำความรู้จัก
เพราะว่ามาวันแรกน้องเน็ตไม่พูดกับใครเลยน้องเน็ตเก่งมากเราก็เลยรู้สึกว่าเราต้องทำให้น้องคนนี้พูดให้ได้ก็เลยเข้าไปเล่นด้วยนิดนึง
แล้วเป็นไงตอนนี้เป็นไง
ตอนนี้พูดไม่หยุด
ตอนนี้ไม่น่าเล่นวันนั้นเลย วันนั้นไม่น่าเข้าไปเลยน่าจะแบบว่าคีประยะห่างไว้
ขอโทษได้ไหมที่พูดเยอะโอเค
โอเคเป็นไงมีเรื่องไหมขอ
ผมว่าเจอคุณครั้งแรกผมก็ต้องไปจีบคุณเลยเพราะว่ามันเป็น casting ไงใช่ป่ะ
อ่า
สวัสดีครับพอดี
อ๋อไม่พูดไม่เกี่ยวกับผู้กำกับใช่ไหม
ไม่เกี่ยวพุ่มกับเฮ้ยเดี๋ยวเกี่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 ยว
เอาแต่ ผู้เกี่ยวสิเกี่ยวสิผู้กำกับให้ ผู้กำกับให้ลองเล่นบทจีบกัน
อ่าใช่ใช่ใช่
แล้วเป็นไงจีบติดไหม
ก็ต้องถามเจ้าตัวดูครับ
ติดไหม
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ไม่ใช่เจ้าตัวนะ ก็ต้องอยากรู้ว่าจีบติดไม่ติดก็ต้องรอดูที่ iQIYI นะครับผม
ตอนชีวิตจริงผมจีบ
อุ้ย
เฮ้ย
ติดหรือยัง
ติดนะ
ไม่ถึงอย่างนี้อันเนี้ยจีบติดแล้ว
จีบติด
ติดอยู่หมายถึงติดหนี้อยู่
อะไรเนี่ย
อ้าวติดหนี้
มันเริ่มไปเรื่อยแล้วเริ่มออกทะเลแล้ว
มี
ครับ
เอาเน็ตเล่ากันเลย
แค่ในกองเหรอ
ใช่เน็ตรู้สึกว่าเห็นมุมไหนที่เป็นความลับ
อืม
พูดนะ อุ้ยให้ไปกล้องก่อน
อ่าเออเอาเป็นว่าอะอย่างสกายแล้วกันเขาก็จะเป็นแบบเขาจะแบบขี้เล่นมากเขาจะร่าเริงมากระหว่างอยู่ในกองนะเขาก็แบบชวนคนนู้นคนนี้คุยไปหมดเลยเนี่ยประมาณนี้
โยนเลย
อ๋ออันนี้ความลับแล้ว
อันนี้ความลับละ
ผมมีความลับก้องนะครับชอบหลับในกองมาก คืออยู่บ้านไม่นอนจะต้องมานอนที่กอง
ผมเป็นคนชอบนอนนอกสถานที่ครับ
อ๋อ อย่าละ <laughs> ไม่ก็ไอ้นี่ไงครับก็บางทีเขาจะชอบแบบว่า นอนดึกแล้วก็แบบชอบไลฟ์สด
อ่า
อะไรอย่างงี้ เราจะแบบว่าทำไมไม่นอนไหนบอกว่าจะมานอนแล้วอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหม <laughs> ใช่
ใช่ใช่ใช่แล้ว
ใช่
อุ้ยมีความลับใครอ่ะที่จริงไม่มีนะ
มี
มีอะไร
ความลับพี่อาซี
อุ้ยอันนี้พูดไม่ได้ปะ
ความลับเยอะมาก
ไม่มีสองคนนี้เขาไม่ค่อยมีความลับไม่ค่อยมีความลับ
คือถ้าจะพูดข้อเรื่องความลับพี่อาซีจะต้องเอาเก้าอี้มานั่งแล้วก็นั่งคุยยาว
ใช่ครับเดี๋ยวอันนี้ขอเป็นรายการแบบ long form นะ
โอ้อะไรก็ต้องเอาเก้าอี้มาเลยถ้างั้นนะ
นะฮะ
จริงๆเขาไม่มี
ใช่แซวเล่นนะฮะไม่มี
เราในกล่องระหว่างคนกับน้องหมาใครสนุกกว่ากัน
อืม
โอ้โห
อุ้ย
โอ้โห
มันแน่นอนอยู่แล้ว
ก็ต้อง
คน <laughs> เอาจริงป่ะน้องเขาอะแบบน้องเขาเชื่องนะเพราะ
อืม
น้องเขาเป็นนอกจากจะเชื่องแล้วอะยังเล่นดีกว่าพวกผมด้วย เพราะว่า อาจจะยังไม่เคยเล่าให้ใครฟังว่าเหมือนน้องอะจะใช้เวลาถ่ายประมาณแบบเทคหนึ่ง
อืม
ถึงจะแบบผ่านแล้วก็เปลี่ยนซีนอะไรเงี้ยพวกผมใช้กัน 3-4 เทคนะจะบอกให้
ทำไมพูด
แหมภูมิใจพูดด้วยความภูมิใจเลย
อย่างนี้ โอเค
ผมใช้กันตั้ง 3-4 เทคเลยนะอะไรเงี้ย เพราะเหมือนทั้งที่น้องแบบไม่ได้เรียนการแสดงมาแต่เหมือนกับน้องเขาเกิดมาเพื่อเป็นนักแสดง
ใช่ ใช่คือบอกอะไรทำหมดอะน้อง
ใช่ครับทำ
แต่เราบอกทำปะ
ไหนลองตีลังกา
อุ๊ย
เอาไม่ใช่
นี่ก็ไม่ทำไง
เนี่ยไม่ยอมทำไงนะน้องตีลังกาได้แล้วนะ
อ้าวใช่เหรอ
จริง
เดี๋ยวเรากลับบ้านไปสั่งให้ดูนะ
เราเล่น
ส่วนใหญ่ชอบชวนน้องคุยไหมเวลาน้องแบบมาเข้ากอง
คุยคุยคุย
อุ้ย
คุยครับ
ครับก็แบบเจอก็เอ้าเอ้าเอ้าใส่เอา
อืมน้องน้องมีถอนหายใจใส่ด้วยน้องถอนหายใจใส่ด้วย
ให้น้องถอนหายใจ
ใช่
ในเดี๋ยวผมเล่นเป็นน้องให้นะก้องลองคุยกับน้อง
ใส่ ไอ้เจ้าเอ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 ้า
น้องทำเงี้ย
จริงๆนะแบบถอนหายใจจริงๆอ่ะ
แล้ว อีกแล้ว <laughs> มาอีกแล้ว แล้วทุกคนในกองก็คือจะแวะเติมน้องก่อนเริ่มงานครับน้องก็นั่งแบบทุกคนเนี้ย อะไรอย่างเงี้ย
น้องเหนื่อย
ถอนหายใจแรงด้วยนะไม่ใช่นะ
น้องก็
ทุกคนเจอหมด
อืม
อยู่กับน้องมากี่เดือนแบบนานกับน้องหมาที่เรา
ประมาณ สามเดือนไหม 3-4 เดือนอะไรเงี้ย
อืม
ครับผมก็ตั้งแต่แบบว่าเวิร์กช็อปอะไรเงี้ยก็อยู่กับน้องก็สนิทกันแล้วก็เลยแบบว่าน้องน้องเล่นได้
ทำท่าเนี่ยเราก็จะแปลออกว่าน้องแบบรู้สึกยังไงใช่ไหม
อุ้ย
ใช่ใช่
ถ้างั้นลองเซิร์ฟให้ดูหน่อยคนนึงเป็นน้อง
ผมว่าเรากำลังแอบโดนแกล้งอยู่แล้วเนี่ย
เป็นน้องเหรอ
ผมเริ่มสงสัยแล้วว่ารายการนี้ใช่รายการแกล้ง
มา
กันหรือเปล่า
คุณเป็นหมาแล้วกัน
อ่ะผมเป็นน้องนะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาช่วยกัน
ลองไปแล้วน้องต้องเฉลยนะว่าที่เขาแปลถูกหรือเปล่า
โอเคโอเค อันนี้อยากเล่นอันนี้อยากเล่น
น้องเหนื่อยน้องเหนื่อยใช่ปะ
แต่น้องยิ้มอยู่นะน้องจะเดือดได้ไงน้องยิ้มอยู่
คืออะไรอ่ะ
น้องอยากเล่นด้วย
ใช่น้องอยากเล่น
อ๋อ
อ่า
โอเคไม่รู้
น้องเหนื่อยอะไรเนสน้องแบบถ้าน้องเหนื่อยน้องจะ
ก็ดูเหมือนเหนื่อย
เออ
แค่นี้เหรอ
อันนี้ไม่ได้ดูน้องนิรันดร์นะน้องสกายตอนเนี้ย
โอเคมีครั้งเดียว มีอีกไหมอ่ะมีอีกไหม อุ้ยแต่น้องชอบนอนบนโต๊ะ
อ๋อใช่น้อง
ใช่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 
จะชอบนอนท่านี้
อ่ะสมมติกล้องเป็นโต๊ะ
อ่ะผมเป็นโต๊ะผมเป็นโต๊ะ
เป็นโต๊ะเป็นโต๊ะ
น้องก็คือจะเอาขามาวางอย่างงี้
โอเค คือ ใช่แล้วยืนสองขา
แล้วก็ยืนสองขา
แล้วก็อย่างนี้
แล้วก็นอน
ใช่ชอบนอนท่านี้ด้วยบนโต๊ะไม่รู้เป็นไร
ไม่มันเป็น character ไง
ใช่เหรอ
แบบว่าน้องเขา
มันสบายหรือเปล่าปัจจัยสบาย
ใช่คือผมว่าน่าจะเป็นที่อุณหภูมิของโต๊ะพอโต๊ะมันแบบว่าเป็นโต๊ะหินอ่อนแล้วเวลาแบบ
อืม
แอร์มันลงมันจะเย็นน้องก็จะชอบแบบ นอนบนแผ่นเย็นๆ
อืม
ใช่
ก็เข้าใจน้องสุดๆเลย
ครับผมว่าเข้าใจพอสมควรครับน้องเคยคุยกับผมอยู่ว่าอยากไปศึกษาปริญญาโทด้านการแสดง
เฮ้ยน้องพูดได้นะน้องพูดได้น้องพูดได้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เหรอ
น้องพูดได้นะให้ น้องพูด
เออจริงๆน้องพูดได้ครับแต่ในสาธิตให้ดูหน่อยว่าน้อง
เนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมอ่ะยื่นไมค์ขึ้นมาเนี่ยมันจะมีเสียงน้องลอยมา
ไหนลอง5 4 3 2ไป ทำอะไรกันอ่ะ
เดี๋ยวป่ะ
อะไรอะ
มาจากไหนอะเสียงมาจากไหนอะ
เสียงมาจากไหนอ่ะ
นี่ร้านอยู่ไหนอะ
ทุกคนได้ยินเหมือนผมปะ มัน amazing
นี่ร้านอยู่ไหนทำไมเสียงมาได้
ผมว่าวันนี้ไม่ได้เอาคุณนิรันดร์มาด้วยนะแต่ว่าเสียงคุณนิรันดร์มา
เสียงมาได้ไง
โอเค top หนึ่งต้องเป็นกล้องอยู่แล้ว
ใครอะ
เอ้า
ใช่เหรอ
อันดับหนึ่งโอเค
แกล้งอะไรใครผมรักทุกคนไม่เคยคิดจะแกล้งอะไรใครสักหน่อยใช่ป่ะ
เอางี้ชี้
ไม่
อันดับหนึ่งเลยอันดับหนึ่ง
นี่ไง
โอเคผม
เราที่หนึ่งก่อนละกัน
ชี้ตัวเองด้วย
ที่หนึ่ง
จริงๆต้องขอแก้ข่าวก่อนนะว่าเราไม่แกล้งกันเพราะว่าเราไม่ชอบกันหรือเกลียดกันนะเราแกล้งกันเพื่อให้
ที่ อืมใช่
ice breaking ให้แบบว่าเราสนิทกันมากขึ้นให้
อืม
แต่
รักกันมากขึ้น
น่าจะเบรกมาพอแล้วแหละจริงๆไม่ต้องแกล้งคนอื่น
นี่โกรธอะไรวะเนี่ยโกรธอะไรวะเนี่ยอย่าโกรธกันนะ
โอเค
นั่นแหละก็คือเราแค่อยากให้ทุกคน enjoy กับการทำงานไม่อยากให้เครียดเกินไปนะก็เลยแบบว่า จะเอ
ก็เลยก็เอ๊ะอันนี้ก็ไหนอันนี้ก็ไหนอันนี้ก็ไหนไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยไม่เอาอันนี้ไม่เอา <laughs>
อันนี้คือ
อันที่สองอันที่สองนะ
ที่สองเหรอก็นี่ไงสองคนนี้อันดับสอง
ใช่เหรอเท่ากันเหรอ
ไม่อันดับสองคือกล้อง
อ่ากล้อง
อ่า
สองคนนี้ใช่ไหม
ดู make sense อยู่ดู make sense
อ่าอ่าอ่า
ใช่ใช่เพราะว่าเน็ตไม่แกล้งใครเลยเพราะ
ใช่ใช่ครับ
เน็ตไม่คุยกับใครด้วย เน็ตเป็น introvert แบบว่าฉันจะอยู่
นิดนึงนิดนึง
ของฉันคนเดียวอย่ามายุ่งกับฉัน
คือดูเขาแกล้งกันไงผมดูเขาแกล้งกันใช่ไหมล่ะ
ใช่ก็ได้ใช่ก็ได้อ่ะก้องเคยแกล้งอะไรเน็ตบ้างไหม
โอเค
เฮ้ยก็ไม่ได้แกล้งอะไรหรอกเน็ตอะไม่กล้าแกล้งเน็ตมันแบบ
เราให้ฟัง
บ้าเขาจักรจี้
แล้วทำไมถึงแกล้งเรา
ไม่เขาแกล้งผมในซีรีส์ไง
เฮ้ยอย่า เออถ้าในซีรีส์อะแกล้งถ้าในซีรีส์
เขา จี้เอาผมนะ
เฮ้ยตลกมากทุกคนเพราะว่าสองคนเนี้ยบ้าจี้ทั้งคู่บ้า
แล้ว
แล้วในบทคือต้องจักรจี้
แบบบ้ามากๆแล้วในบทคือต้องจักจี้กันเอง
แล้วก็เพิ่งมาเห็นในซีนเลยตอนแล้วแบบเสียแล้ว
เราเพิ่งรู้ว่าสองคนคือบ้าจี้ <laughs> เราต้องไปเล่น
ใช่เราเป็นสิ่งที่ บ้าจี้เหมือนมาก แบบเล่นได้ดีเพราะว่าจักจี้จริง
พอเล่นจริง พอจักจี้จริง
เน้นแบบนี้กระซิบแบบพอแล้วพอแล้ว
ประมาณนี้ครับ ที่สามก็เป็นผมแล้ว
โอเค
เพราะผมไม่แกล้งใคร
แต่จริงๆถ้ามีคนอื่นด้วยนะที่หนึ่งจะเป็นพี่อาซี ใช่เพราะพี่อาซีเขาชอบแกล้งพวกเรานะ
อืม
ก็เห็นใจพวกเราด้วยนะ
ใช่ครับผมก็
ใช่ครับสงสาร
ใครที่ดูคลิปนี้ก็ไปคอมเมนต์ว่าพี่อาซีได้
เราลองอ้อนแบบพวกแม่ๆเราหน่อยได้ไหมแบบให้ช่วยปกป้องเราหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ครับโอ้ทุกคนครับพวกผมโดนแกล้งกันหมดเลย
อืมใช่อ่ะ
มามีช่วยพวกผมด้วยครับ
ช่วยผมด้วยนะ คืออะไรแอบก่อนกันไหมเนี่ย
อ่าก่อนเลยก่อนเลย
ก่อนเลยก่อนเลย
ช่วยเราด้วยทุกคน
อันเน็ตก่อน
น่าจะต้องโทรหาตำรวจก่อนหรือเปล่า
เอาทำไมอ่ะ
อ้าวคนแปลกหน้าอยู่ดีเข้ามาในบ้านก็ต้องโทรป่ะ
แต่เรารู้จัก
ถ้าชีวิตจริง
ไหม
รู้จักตัวพระเอกไงที่เข้ามา
อ่ะพี่เข้าบ้านเน็ตโทรแจ้งตำรวจแล้ว
โอเคไม่ครับ
พี่ดูเป็นโจรขนาดนั้นหรอ
อืม
อืมอืม
ไม่โอเคถ้าเป็นพี่สกาย ก็ให้นั่งพักก่อน
อ่า
อ่า
อาจจะให้นอน ถ้าไม่มีที่นอนก็ให้นอนค้างได้
อ่า
อาจจะเป็นประมาณนั้น
สักปีหนึ่ง
โอ้นานไปป่ะ คืนเดียวพอแล้ว
โอ้คืนเดียวมันยังไอ้นี่ไงมันยังหาที่ไปไม่ได้ไง
โอ้ยพอแล้วคืนเดียวพอ
โอเคให้นอนคืนหนึ่งได้สองคืนได้ไหม
อืมโอเค อ่ะแถมให้อีกคืน
เนี่ยถ้าพูดอย่างนี้มันก็จะกลายเป็นสามคืนสี่คืนอย่างเงี้ย
สามคืนได้ไหม
พอแล้ว
ก็ต้องพอแล้วเออ
พอแล้ว อ่ะถ้าเป็น พี่ก้อง
ก็ต้องดูก่อนแรกดูหน้าตาก่อนว่าเออ
อ๋อ
ถ้าแบบ
ถ้าถามอย่างสามคนนี้มาอ่ะได้ไหม
ก็เฮ้ยได้หมดได้หมดทุกคนหน้าตาดี
ได้ดิต้องได้ดิ
โอเค
เออเราต้องได้ดิ
หมดเลยเนี่ยอย่างเงี้ย
หน้าเราเป็นมิตร
อืม
ใช่ครับ
ฉาชีพ
อ้าว อันนี้แปลกๆแล้ว
มิตรภาพ
อ่า
นับต่อยไม่ใช่
ไปแล้วไปเลย
ยังไงเป็นเพื่อนผมก็ให้อยู่อยู่แล้วโถรักเพื่อนนะ
ให้อยู่กี่คืน
ให้อยู่สองคืนแล้วกัน
เอ้ยเท่ากัน
มากกว่านี้
สามคืนได้ไหม
เท่ากันเท่ากันปะ
สามคืนได้ไหม
เน้นให้กี่คืนอย่างนี้ดีกว่า
อ่ะให้นอนตลอดเลยอ่ะ
ผมนอนตลอดบวกหนึ่งแล้วจะได้เยอะกว่า
ไปคุณ
ครับถ้าสมมติว่ามีใครเข้าบ้านผมใช่ไหมอย่างแรกผมจะ ชวนเขาไปกินข้าวก่อน
อืม
ใช่แบบคุยกันก่อนว่ามาบ้านเราทำไมนะ แล้วก็พอได้คำตอบแล้วใช่ไหมครับก็จะถ้าจะนอนบ้านเราอ่ะเธอต้องเลี้ยงข้าวเราด้วย แบบว่ายื่นหมูยื่นแมว
อืมเขายื่นหมา
ยื่นหมายื่นแมว
แปลว่าอะไร
เอ้าแบบว่า
แลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยน
แลกเปลี่ยนเรามาอยู่ด้วยกันไงเราก็ช่วยเลี้ยงข้าวเราได้ไหมล่ะ
อ๋อ
อืม โอเคโอเคโอเคได้
ภาษาไทยวลาครับ
ภาษาคำวลไทย
แค่
มามีคิดว่าไงครับ
มามีใช่คิดว่าไงครับ
ต้องถามมาหมี่ครับ
ใช่มามีบอกหน่อยได้ไหมว่าเป็นไทยหรือเปล่าใช่
ก็อาจจะเป็น หรือเปล่าอาจจะเป็น
ผมว่าผมไม่ค่อยเหมือนลูกหมาเท่าไหร่
เหมือนเลย
ว่าเหมือนอะไร
เหมือนลูกลิง ดื้อมากใช่ไหม
ก็อาจจะใช่อ่ะคนนี้ใช่
อ่ะคนนี้ลูกหมาไหม
ใช่เลยใช่เลย ลูกหมาอยู่แล้วใช่ไหมครับมัมหมี่
อันนี้ลูกหมา
เอ้ย
เหมือนอะไรที่สุด
อืมคิดว่าเหมือนซามอยสุดครับ
อืม
จริง
ดูจากนิสัยคุณนิรันดร์แล้วคล้ายๆกัน
อืมดื้อเหมือนกัน
ไม่จริง อ่ะจริง อันนี้จริง
แล้วเราล่ะ
แล้วเราล่ะ
เราเป็น type แมวปะ
เป็นแมวเหรอ
ใช่ทุกคนเขาบอกผมเป็นแมวอ่ะ
จริงเหรอแมวพันธุ์อะไร
อืม
ไซบีเรียนฮัสกี้
หืมอันนั้นหมา
ไม่ใช่อ๋อนั่นหมา
โอเคผมเป็น American Shorthair แล้วกันครับ
เออ
เออ พันธุ์อะไรนะ
American Shorthair
อ๋อแล้วถ้า
อ๋อ
American Longhair
นะก็จะยาว
โอเค ก็ต้องอาจจะพาไปตัดขน
อ่ะแล้วคุณจะเป็นพันธุ์อะไร
ผมเหรอ
เป็นลิงเราเป็นลูกลิงเรา
เออลิงพันธุ์อะไรอ่ะมีลิงพันธุ์ปะ
ผมเป็นลิง ผมเป็นลิง อุลังอุตังเลย
ไหนท่าเป็นไงมันทำท่าไงมันทำท่าไง
อย่างนี้เลย
แล้วเสียง
เสียงมาด้วยนะ
พี่ไง
อุ๊ย
อ๋อไม่ใช่เหรอ ขอโทษขอโทษ มึงขอคำถามหน่อยได้ไหม
ไม่
นอกจากน้องหมาแล้วคิดว่าอะไรน่ารักที่สุดในครอบครัว
น้องหมา
อืมก็คงจะมีแค่ผมเองนั่นแหละ
โอ้โห
ไม่ก็เป็นอาคู่แสดงของผมเนาะ
ไม่เป็น
ไม่
นี่นิสัยดีโหออกจะน่ารักใช่ไหมครับคนนี้
จริงครับผมไม่เคยเห็นน้องพูดความจริงเท่าวันนี้เลย
ใช่เหรอ
ใช่ อันนี้ผมการันตีให้ได้ว่าสิ่งที่น้องก้องพูดน่าจะเป็นความจริง ความจริงของผมก็คือ ก้องก็น่ารักเหมือนกัน เป็นคนที่น่ารักที่สุดในกองละสำหรับผมนะแล้วก็คอยให้กำลังใจกันตลอดเวลาแบบว่าเล่นซีนยากๆไม่ได้ฮะ
อืม สำหรับผมก็
อะไรเนี่ย
ทุกคนเลย ทุกคนเลยทุกคนน่ารักหมดนักแสดงทุกคนน่ารักหมดโอเค
ไม่แต่ว่าเน้นน่ารักเป็นพิเศษ
เฮ้ยจริงปะ
เน้นน่ารักแบบว่า ใส่ไข่ดาว
เฮ้ย
ใส่ไข่ดาวสองฟองไปเลย
น่ารักแบบ50บาท
สองฟอง
อ๋อเพราะปกติจานหนึ่ง40 บาทใช่ไหม
พิเศษธรรมดา40 พิเศษ 50
ใส่ไข่ไป 50
อ๋อ
โอเค
เรามีเพลง
มีสองเพลงซีรีส์มีสองเพลง
อ่ะ
ครับเพลงแรกชื่อบ๊อกบ๊อก
ครับก็คือ เพลงแรกชื่อเพลงบอกบอกครับผม
ใช่ครับแล้วก็อีกเพลงชื่ออยากเป็นคนสำคัญครับ
อืมครับ
เพลงแรกสนุกสนุกเพลงสองแบบเศร้าๆหน่อย
เศร้าๆหน่อย
อืม
ใช่โชว์ได้ไหมโชว์
ก็ยิง
ได้
เอ้ย
เอาบ๊อกบ๊อกครับ
เอาก่อนเนาะ
เราเป็นคนร้องใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวให้เพื่อนเต้น
เอ้ย
มา
โอเค
มาเอาอะไรมายังไงยังไง
เฮ้ยเพลงมันเศร้า
อ๋อ
อ๋อโอเค
โอเค พอจะมีหวังให้ฉันยืนข้างเธอไหม พื้นที่ข้างในใจ เป็นไปได้ไหมที่มันจะเป็นฉันแม้ฉันรู้ว่ามันเกินฝัน ที่เธอจะมายืนข้างกัน ก็ให้ฉันเป็นตัวเลือกหนึ่งก็ยังดี ประมาณนี้ครับ อีกเพลงไหม
ไม่เป็นไร
เฮ้ยแต่ว่าอีกเพลงเรามีท่าเต้นนะ
โอเคแต่ว่า
เราต้องโชว์ป่ะ
เพลงนี้มันจะร้องยากนิดนึงแล้วเราแบบว่า
เดี๋ยวช่วย
โอเคร้องด้วยกันร้องด้วยกันร้องด้วยกันเต้นไหม
เต้น
ก็พี่เอาพี่เต้นแล้วก็ช่วยร้องช่วยกันร้องโอเค
มา มาหนึ่งสอง
สองสาม
สาม บอกบอก
บอกบอกที่หัวใจ
ที่หัวใจ
มาตัวนี้ทำใจละลายหน้าบึ้งของฉันเริ่มหายไปเพราะเธอเข้ามา
มา
ผมรอยยิ้มสดใสทำใจแทบวาย ที่หัวใจไม่รู้จะห้ามยังไง พี่ชอบมาใช่ไหม แล้วแบบผมนี่ได้ไหม
อ๋อ จิ๊บจิ๊บจิ๊บ
ประมาณนี้ครับประมาณนี้
ประมาณนี้ครับ YouTube เม้นก่อนเข้านอนเลยนะครับผมตอนนี้ on air แล้วก็นอกจาก YouTube ก็มีบนสตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับมีแผ่นเสียง IG TikTok หมดเลยครับไปเล่นได้
ใช่ครับมีหมดแล้ว น่ารักมาก
แอบจิกหมอน
อ๋อ
ได้ไหม
ได้ได้ได้
จิกผ้าห่มครับ
ไม่คิดเลยเหรอ
ไม่ผมคิดไว้แล้วว่ารอบนั้นผมก็ใช้คำนี้ไงผมก็อยากจะแบบใช้อันเดิม
อ๋อมันก็มีผ้าห่มก็ต้องมีหมอนเลย
ถูก
อยู่คู่กันคู่กันคู่กัน
โอเค
ก็ฝากซีรีส์ DogBro หมาน้อง The Series ด้วยนะครับเป็นซีรีส์แนว Dog Buddy ใช่ไหมแบบน่ารักน่ารัก
ใช่โรแมนติกตลกแล้วก็แบบว่ามีน้องหมา
มีครบเลย
ใช่ครับ
ใช่
EP 6ก็อาทิตย์นี้ละ
ใช่ครับผมก็เป็นที่แบบ เนื้อเรื่องจะเป็นแบบว่า light ๆเบาๆนะครับเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าทำงานมาเหนื่อยๆครับผมแล้วอยากแบบพักผ่อนเบาสมองนะฮะก็ แนะนำให้มาดูซีรีส์เรื่องของพวกเราได้เลยครับ
มาดูความน่ารักของพวกเรา
เอ้ยเราไม่กล้าพูดอะดิ
ครับก็สามารถดูได้ทางแอป iQIYI แล้วก็เว็บ iq.com นะคร
ใช่ครับผมั
ใช่
บมี6ตอนเท่านั้นนะครับรีบมาดูนะครับ
มาดูกันนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
รอดูนะ
บ๊ายบายครับ